อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มหนึ่งว่าด้วยกามขันธกะ กันที่เก้าคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยกามขันธกะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัฏฐโกสังโฆชนัสสะภิกขุโนอปติยาอทัสสเน อุเขปนิยกัมมังอากาสิอสัมโภคังสังเคนะ โสสังเคนะอปติยาอทัสสเนอุเขปนิยกัมมนะ อุเขปนิยกัมมันโต ตัมมหาอาวาสาอัญญังอวาสัง อะคมาสิตัทธภิกขุเนวะอภิวาเทสุงนะปัจจุเถสุงนะอัญชลิกัมมังนะสามีจิกัมมัง อะกังสุนะสักกริงสุนะครุกริงสุ นะมาเนสุง นะปูเชสุนติณ วันนี้อาตมาภาพจะได้แสดง คัมภีร์จุลวรรค กันที่เก้าว่าด้วยกามขันธกะเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีซึ่งได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ครั้งนั้นสงฆ์ได้ทำอุเขปนิยกรรม คือไม่ให้ร่วมกับสงฆ์เพราะเหตุไม่เห็นอาบัติแก่พระชนะภิกษุ พระชนะภิกษุนั้นถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแล้วก็ออกจากอาวาสนั้นไปสู่อาวาสอื่น ภิกษุทั้งหลายในอาวาสอื่นนั้นก็ไม่กราบไหว้ไม่ลุกรับไม่ยกมือไหว้ไม่แสดงความนับถือไม่สักการะเคารพนับถือบูชา เมื่อพระชนะไม่มีความไม่มีภิกษุทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชา ก็ออกจากอาวาสนั้นไปสู่อาวาสอื่นถึงในอาวาสอื่นนั้นก็เหมือนกัน คือภิกษุทั้งหลายก็ไม่กราบไหว้ไม่ลุกรับไม่ยกมือไหว้ไม่แสดงความนับถือไม่สักการะเคารพนับถือบูชา เมื่อพระชนะไม่มีภิกษุทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชาก็ออกจากอาวาสนั้นอีก แล้วไปสู่อาวาสอื่นภิกษุทั้งหลายในอาวาสอื่นนั้นก็ไม่กราบไหว้ไม่ลุกรับไม่ยกมือไหว้ไม่แสดงความนับถือไม่สักการะเคารพนับถือบูชา เมื่อพระชนะไม่มีภิกษุทั้งหลายสักการะเคารพนับถือบูชาก็กลับมาสู่เมืองโกสัมพีอีก แล้วประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษแล้วจึงเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายบอกว่า ข้าพเจ้าถูกสงฆ์ทำอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแล้วก็ประพฤติตัวดีมีความยำเกรง มีการประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษบัดนี้ข้าพเจ้าควรปฏิ ควรประพฤติอย่างไรภิกษุทั้งหลายจึงนำความกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นสงฆ์จงระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะภิกษุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงฆ์ไม่ควรระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าคือ ภิกษุผู้ถูกสงฆ์ทำอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุ ที่ไม่เห็นอาบัตินั้นยังให้อุปสมบทหนึ่งยังให้นิสัยหนึ่งยังให้สามเณรปฏิบัติตนหนึ่ง ยังยินดีต่อการรับสอนนางภิกษุณีหนึ่งถึงรับหน้าที่แล้วก็ยังสอนนางภิกษุณีหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือถูกสงฆ์ทำอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติด้วยอาบัติใด ยังต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งยังต้องอาบัติอื่นอันคล้ายกับอาบัตินั้นหนึ่ง ยังต้องอาบัติอื่นอันเลวกว่าอาบัตินั้นหนึ่งติเตียนกรรมหนึ่งติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือยินดีต่อการกราบไหว้การลุกรับการยกมือไหว้การแสดงความนับถือการหาที่นั่งให้ของ ภิกษุปกติ ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือยังยินดีต่อการหาน้ำดื่มให้หาน้ำล้างเท้าให้หาตั่งนั่งล้างเท้าให้หาเครื่องเช็ดเท้าให้การรีบมารับบาตรจีวรขอการถูหลังให้ของภิกษุปกติ ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือโจทย์ภิกษุปกติด้วยศีลวิบัติหนึ่งด้วยอาจารวิบัติหนึ่งด้วยทิฏฐิวิบัติหนึ่งด้วยอาชีววิบัติหนึ่งทำให้ภิกษุทั้งหลายแตกกันหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือนุ่งห่มผ้าของคฤหัสถ์หนึ่งนุ่งห่มผ้าของเดรัจฉีหนึ่งคบเดรัจฉีหนึ่งไม่คบภิกษุทั้งหลายหนึ่งไม่ศึกษาในสิกขาของภิกษุหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคืออยู่ในอาวาสซึ่งมีที่มุงอันเดียวกับ อันเดียวร่วมกับภิกษุปกติหนึ่งอยู่ในที่ไม่ใช่อาวาส ซึ่งมีเครื่องมุงอันเดียวกันหนึ่งอยู่ในอาวาสหรือในที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีเครื่องมุงอันเดียวกันหนึ่งเห็นภิกษุปกติแล้วไม่ลุกจากที่นั่งหนึ่ง รุกรานภิกษุปกติในภายในวิหารหรือภายนอกวิหารหนึ่ง ยังมีองค์แปดแห่ง ยังมีองค์แปดองค์อีก อย่างว่า ยังมีองค์แปดอีกอื่นมั้งน่าจะเป็นอื่น ยังมีองค์แปด อื่นอีกคือห้ามภิกษุ อ่าบ่แม่นเนาะ ห้ามอุโบสถภิกษุปกติหนึ่งห้ามปวารณาของภิกษุปกติหนึ่งว่ากล่าวภิกษุผู้เป็นโจทย์หนึ่งตั้งการว่ากล่าวผู้อื่นหนึ่งขอโอกาสโจทย์ผู้อื่น ขอโอกาสโจทย์ผู้อื่นหนึ่งโจทย์ผู้อื่นหนึ่งให้ผู้อื่นระลึกถึงความผิดหนึ่งทำให้ภิกษุทั้งหลายทะเลาะกันหนึ่งจบหมวดสี่สิบสามแห่งองค์ที่ไม่ควรระงับในอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ควรระงับอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า คือไม่ให้อุปสมบทหนึ่งไม่ให้นิสัยหนึ่งไม่ให้สามเณรปฏิบัติตนหนึ่ง ไม่ยินดีต่อการรับหน้าที่สอนนางภิกษุณีหนึ่ง ถึงรับหน้าที่แล้วก็ไม่สอนนางภิกษุณีหนึ่งรวมเป็นองค์ห้าด้วยกันดังนี้ ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติด้วยอาบัติใด ไม่ต้องอาบัตินั้นอีกหนึ่งไม่ต้องอาบัติอื่นซึ่งคล้ายกับอาบัตินั้นหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติอื่นที่เลวกว่าอาบัตินั้นหนึ่งไม่ติเตียนกรรมหนึ่งไม่ติเตียนภิกษุทั้งหลายผู้ทำกรรมหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือไม่ยินดีต่อการกราบไหว้ของภิกษุปกติหนึ่งไม่ยินดีต่อการลุกรับของภิกษุปกติหนึ่ง ไม่ยินดีต่อการยกมือไหว้ของภิกษุปกติหนึ่งไม่ยินดีต่อการแสดงความนับถือของภิกษุปกติหนึ่ง ไม่ยินดีต่อการทำการนำที่นั่งมาให้ของภิกษุปกติหนึ่ง มีองค์ห้าอื่นอีก คือไม่ยินดีต่อการนำที่นอน มาให้ของภิกษุปกติหนึ่งไม่ยินดีต่อการนำน้ำล้างเท้ามาให้ ของภิกษุปกติหนึ่งไม่ยินดีต่อการนำตั่งสำหรับนั่งล้างเท้ามาให้ของภิกษุปกติหนึ่งไม่ยินดีต่อการนำเครื่องเช็ดเท้ามาให้ของภิกษุปกติหนึ่งไม่ยินดีต่อการรับบาตรจีวรของภิกษุปกติหนึ่ง ไม่ยินดีต่อการถูหลังให้ในเวลาอาบน้ำของภิกษุปกติหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือไม่โจทภิกษุปกติด้วยศีลวิบัติหนึ่งไม่โจทภิกษุปกติด้วยอาจารวิบัติหนึ่ง ไม่โจทภิกษุปกติด้วยทิฏฐิวิบัติหนึ่งไม่โจทภิกษุปกติด้วยอาชีววิบัติหนึ่งไม่ทำให้ภิกษุทั้งหลายแตกกันหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือไม่นุ่งห่มผ้าคฤหัสถ์หนึ่งไม่นุ่งห่มผ้าเดรัจฉีหนึ่งไม่คบเดรัจฉีหนึ่งคบแต่ภิกษุทั้งหลายหนึ่งศึกษาในสิกขาของภิกษุหนึ่ง ยังมีองค์ห้าอื่นอีกคือไม่อยู่ในอาวาสซึ่งมีที่มุงอันเดียวกันกับอันเดียวกันร่วมกับภิกษุปกติหนึ่ง ไม่อยู่ในที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีที่มุงอันเดียวกันกับร่วมกับภิกษุปกติหนึ่งไม่อยู่ในอาวาสหรือในที่ไม่ใช่อาวาสซึ่งมีที่มุงอันเดียวกันร่วมกับภิกษุปกติหนึ่ง เห็นภิกษุปกติมาก็ลุกจากที่นั่งหนึ่งไม่รุกรานภิกษุปกติในภายในวิหารหรือนอกวิหารหนึ่ง ยังมีอีกองค์แปด ยังมีอีกแปดองค์คือ ไม่ห้ามอุโบสถของภิกษุปกติหนึ่งไม่ห้ามปวารณาของภิกษุปกติหนึ่งไม่ว่ากล่าวภิกษุผู้เป็นโจทย์หนึ่งไม่ตั้งการว่ากล่าวผู้อื่นหนึ่งไม่ขอโอกาสโจทย์ผู้อื่นหนึ่งไม่โจทย์ผู้อื่นหนึ่งไม่ให้ผู้อื่นระลึกถึงความผิดหนึ่งไม่ทำให้ภิกษุทั้งหลายทะเลาะกันหนึ่งจบหมวดสี่สิบสามแห่งองค์ของภิกษุที่ควรระงับในอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติเพียงเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสงฆ์ต้องระงับอย่างนี้คือพระชนะภิกษุนั้นต้องเข้าไปหาสงฆ์ ห่มผ้าลดไหลลงข้างหนึ่งกราบเท้าภิกษุทั้งหลายผู้แก่กว่าแล้วนั่งยองๆประคองอัญชลีขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่ไปเห็นอาบัติแล้วก็ประพฤติตัวดีมีความยำเกรง ประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษอยู่แล้วบัดนี้ข้าพเจ้าขอให้สงฆ์ทำอุเขปนิยกรรม ให้ว่าดังนี้ถึงสามครั้งแล้วให้ภิกษุผู้ฉลาดผู้มีกำลังพอประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยคำว่าขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า พระชนะภิกษุนี้ถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแล้วประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษ แล้วมาขอให้สงฆ์ระงับอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติ ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรระงับอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะภิกษุ อันนี้เป็นญัตติขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าพระชนะภิกษุนี้ถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติและประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษ แล้วมาขอให้สงฆ์ระงับอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติ สงฆ์กำลังระงับอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของภิกษุของพระชนะภิกษุอยู่ การระงับอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะภิกษุสมควรแก่ท่านผู้ใด ขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้น ข้าพเจ้าขอกล่าวเนื้อความนี้แม้ในวาระที่สองคือขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า พระชนะภิกษุนี้ถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแล้วประพฤติตัวดี มีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษแล้วมาขอให้สงฆ์ระงับอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วสงฆ์ควรระงับอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะภิกษุอันนี้เป็นญัตติขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าพระชนะภิกษุนี้ถูกสงฆ์ทำอุเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแล้วประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษแล้วมาขอให้สงฆ์ระงับอุเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติ สงฆ์กำลังระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะอยู่การระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะสมควรแก่ท่านผู้ใด ขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้น ข้าพเจ้าขอกล่าวเนื้อความนี้อีกเป็นครั้งที่สามคือขอสงฆ์จงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้าพระชนะภิกษุนี้ถูกสงฆ์ทำอุกเขปนิยกรรม เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติแล้วประพฤติตัวดีมีความยำเกรงประพฤติตัวเพื่อให้พ้นโทษ แล้วมาขอให้สงฆ์ระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติ สงฆ์กำลังระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติ ของพระชนะภิกษุอยู่การระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะอยู่ภิกษุ สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นนิ่งอยู่ไม่สมควรแก่ท่านผู้ใดขอให้ท่านผู้นั้นพูดขึ้นสงฆ์ได้ระงับอุกเขปนิยกรรมเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติของพระชนะภิกษุแล้ว ข้อนี้ สงฆ์ก็เห็นชอบแล้วเพราะสงฆ์ได้นิ่งอยู่ข้าพเจ้าขอจำเรื่องนี้ไว้ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้จบอุกเขปนิยกรรมที่ห้าเพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติเพียงเท่านี้ ตามเนื้อความที่แสดงมาแล้วทั้งสิ้นนี้ไม่ได้มีแก้ไขในอรรถกถา อฎีกาอย่างไรจึงเป็นอันว่าจบพระวินัยเทศนาการนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้